สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับ YouTube Nattee Channel ครับ วันนี้ก็อยู่ที่เวทีมวยราชดำเนินครับกับศึกเพชรยินดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม นี่คือคู่เอกของรายการครับศึกเพชรยินดี ทู ฟอร์ ยู นะครับแต่ทอดช่อง ทู ฟอร์ ยู หมายเลข ยี่สิบสี่ ขึ้นยกที่ สาม ครับเป็นการเจอกันระหว่างสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิม กับนาบิลวีนัมมวยไทย เป็นนักชกที่สูงที่สุดครับ ของเมืองไทยในขณะนี้นะครับน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ นี่ เขาสูงที่สุดครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรนี่เป็นยกที่สามนะครับ อ่าสมิงเดชผลักเจ้านาบิลล้มลงไป นาบิลขยับเข้าหานะครับยกที่สามโยนแข้งขวาต่อยหมัดแทงซ้ายสมิงเดชล็อกล็อกปีกไว้ล็อกแขนไว้ ยกนี้นาบิลเดินนะครับเป็นยกที่สามนะครับ อุ้ยมีหมัดด้วยครับหมัดขวาตรงครับ สมิงเดชก็รัดเอวไว้ครับ สูงเหลือเกินครับนาบิลวีนัมมวยไทย อุ้ยโอ้ยาวๆครับ แทงซ้ายเมื่อกี้สวยงามครับนาบิลเตะฝาต่อยฝานะครับเตะฝาต่อยฝาครับนาบิลสมิงเดชโยนเข่าเข่าขวาเข้าไปหนึ่งดอกครับ ยาวจริงๆครับนาบิลครับออกอาวุธอะไรก็เข้าครับยาวๆครับ สมิงเดชเตะซ้ายสกัดไว้นาบิลฝางยกแทงไม่ได้ครับ สมิงเดชเตะซ้ายคานาบิลเตะฝาต่อยฝาสมิงเดชรัดเอว กรรมการแยกออกมา นะครับเตะฝาต่อยฝาครับนาบิล โอ้ยสวยงามครับ เมตเตะซ้ายคาดันออกโดนฝาคืน สมิงเดชทิพ นาบิลเตะฝา โอ้ยโยนเข่าเข้าไปครับนาบิลโยนเข่าฝาเข้าไป สมิงเดชต้องจับสวยนะครับนาบิลนี่มีหมัดฝาด้วยครับ รัดเอวไว้ครับสมิงเดช นาบิลสมิงเดชเตะเวิร์ดนาบิลหวด หวดฝานะครับเข้าชายโครงครับ นาบิลโยนแทงฝา มีหมัดนะครับมีหมัดนำด้วยครับนาบิลนะครับสมิงเดชรัดไว้ครับ ช่วงปลายยกที่สามครับ โอ้ยนาบิลเตะเข้านะครับ นาบิลต่อยหมัดหนึ่งสองเตะฝาสมิงเดชรัดไว้ หมดยกที่สามครับ ครับมาชมกันต่อยกที่สี่ครับตอนนี้ราคาบนล็อกนาบิลเป็นต่อถึง สี่หนึ่ง นะครับหมดยกที่สามนะครับ ขึ้นยกที่สี่มีอัดฉีดให้กับสมิงเดชหนึ่งแสนบาทครับ นะครับนาบิลนี่โยนเมื่อไหร่ก็ถึงตัวอุ้ยแทงลูกนี้ครับ ยกแทงเมื่อไหร่ก็โดนครับ ยาวจริงๆครับนาบิล สมิงเดชต่อยหมัดแล้วครับออกมาเล่นเกมต่อยหมัดแล้วครับ ดูครับจะพลิกเกมได้ไหมครับเป็นรองอยู่สี่ช่วงตัวนะครับ อุ้ย เวียงหมัดฝาต่อยซ้าย ต้องอาศัยหมัดเป็นตัวช่วยแล้วครับสมิงเดชนอนุวัฒน์ยิมอัดฉีดแสนหนึ่งครับ นาบิลนี่ยกเมื่อไหร่ก็ถึงจริงๆครับยาวจริงๆเนี่ยยกเมื่อไหร่ก็โดนครับยกฝาแทงก็โดนครับสมิงเดชต่อยท้อง นะครับทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกมาครับ สมิงเดชเตะซ้ายได้ทีนึงโดนโดนโยนแทงครับยาวจริงๆครับนาบิลวินามวยไทย เป็นมวยที่ต่อยยากคนหนึ่งนะครับเนี่ยเตะฝาก็โดนครับ ถีบครับนาบิลถีบก็โดนครับยาวจริงๆ สมิงเดชเดินเข้าหาครับหวังหมัดเป็นตัวช่วยแล้วครับอาชีพหนึ่งแสนบาท นาบิลก็คุมเกมนะครับตั้งรับครับ ต่อยฝาแทงฝาครับนาบิลสมิงเดชรัดไว้ สมิงเดชเดินครับ จะมีหมัดพระเจ้าหรือเปล่า นาบิลเตะฝาวืดครับสมิงเดชต่อยฝาต่อยซ้าย นาบิลโยนเข่าฝาต่อยฝา สมิงยังเดินเข้าหาครับนาบิลถีบสกัดไว้ สมิงเดชครับมาต่อยหมัด ไม่ไม่เข้าโดนนาบิลต่อยฝาคืนครับ น่าอ่าสมิงเดชพยายามจะต่อยหมัดนะครับ นาบิลดูเหมือนว่าจะมั่นใจครับปลายยกที่สี่มาแล้วครับเหลืออีกห้าสิบวินาทีสุดท้าย สมิงเดชต่อยซ้ายท้องครับ นาบิลนาบิลฟันศอกเตะฝาโยนฝาโยนฝาโอ้เข้าทุกเม็ดครับ สมิงเดชเด้งตีไม่มีอะไรครับกรรมการแยกออกมา มองหาลูกพี่ครับทำไงดียาวเหลือเกินสมิงเดช ที่ว่าตัวเองสูงแล้วนะครับสมิงเดชนะครับ มาเจอนาบิลนี่ ความสูงนี่กลายเป็นมวยเตี้ยไปเลยครับ นาบิลโยนมาครับยกเมื่อไหร่ก็โดนครับ ยกฝายกเข่าโดนทั้งนั้นครับ นาสมิงเดชก็พยายามยิงหมัดซ้ายแรงๆนะครับโยนคืนฝาครับนาบิลต่อยฝาคืน หลายยกครับ โดนถีบหน้าไปหนึ่งทีครับสมิงเดชหมดยกที่สี่ครับ เดี๋ยวมาดูยกสุดท้ายครับ มาดูยกที่ห้าครับยกสุดท้ายครับราคานาบิลนี่ไปไกลแล้วครับ จะมีหมัดพระเจ้ามาช่วยสมิงเดชไหมผีจับยัดอะไรประมาณนั้นครับ มาดูกันครับยกที่ห้าครับ
ขอบคุณกับยกที่ห้ายกสุดท้าย สี่สองสี่สองหกห้าแปดแปดแปดครับบริษัทโนวาออโตดิ้งที่ขอนแก่นครับเรียนเชิญครับเวทีรายน้ำเงินที่มวยไทยครับต่อสองห้ากว้างขวางครับ
สมิงเดชเดินหาโดนนาบิลดักยับครับ
เรียนเชิญครับ
ยกฝายกเข่าเมื่อไหร่ก็โดนครับ ยกทีถึงหน้าอกเลยครับ
ทีสุดท้ายครับสมิงเดช
สมิงเดชเตะขาครับนาบิลโยนต่อยฝาสมิงเดชเร่งรัดรัดเร่งตีไม่มีผลอะไรกรรมการแยกออกมา
ที่มีค่อนข้างเลยก็ว่าได้
อัดฉีดหนึ่งแสนจะได้ไหมหมัดพระเจ้าไหมมีไหมสมิงเดช คงเดินเข้าหานะครับ นาบิลก็ยับยับครับยับยับ โยนเข่า มือยาวแขนขายาวครับ ยกเมื่อไหร่ก็ได้เปรียบครับ
ดูจังหวะจะกินนาบิลนี่ยากเหลือเกินครับ
ยับยับครับ นุ้ยได้ดักศอกด้วยครับนาบิลมีลูกฉลาดครับมีลูกดักศอกครับ เกมอยู่หมดแล้วครับนาบิลครับยาวๆครับยับไปครับ สมิงเดชไต่ล่างครับ ยังคงเดินเข้าหานะครับแต่ทำอะไรไม่ได้ครับ เกมนี้ขาดไปแล้วครับ ต่อยหมัดครับหนึ่งสองก็วืดวาดครับสมิงเดช ส่วนนาบิลดักยับดักแทง ก็ไม่ติดนะครับ
ไม่ออกก็ได้ครับเขาเดินมาต่อย
นาบิลจิ้มหมัดหนึ่งสองจิ้มฝาตรงๆยาวมากครับ นะครับพยายามสู้ครับพยายามยิงหมัดซ้ายนะครับ แต่ก็ไม่ได้เข้าเป้านะครับ
สัปดาห์หน้าห้ามพลาดเลยนะครับ
นาบิลก็คุมเกมได้หมดครับนะครับยิงหมัดขวาเมื่อไหร่ก็ยาวถึงเมื่อนั้นครับ
เสาร์ที่แล้วก็มี
นาบิลนี่เป็นฝรั่งที่ลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งฝรั่งเศสกับคุณแม่นี่เป็นคนอีสานครับศรีสะเกษครับ ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่สูงครับ สูงที่สุดก็ว่าได้นะครับในช่วง ในช่วงนี้เลยครับนาบิลวีนัมมวยไทย พิกัดร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบสองนี่ ถ้าไม่เจอเบอร์หนึ่งหนึ่งจริงนี่ เอานาบิลอยู่ยากครับ
ดูเวทีแล้วก็มี
แต่หลังจากแพ้เกี้ยวเพชรจิตเมืองนนท์มานะครับแพ้ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยมา ก็มาแจ้งเกิดได้แล้วครับรอชูมือครับใกล้จะหมดยกห้าแล้วครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับคุมเกมได้อยู่หมดครับ
น้อง ก็พอใจ
รอแค่ละเสียงระฆังหมดยกที่ห้า
ครับนักสู้เลยครับ บวกหมัดกันบวกหมัดกันหวาดเสียวเลย
แล้วก็ ยังมีเสียวๆครับเมื่อกี้มีเสียวๆครับนานาบิลโชว์แล้วครับออกหมัดขวาครับโชว์แล้วครับ
โชว์ให้เห็นแล้วครับว่าไม่กลัวครับยืนหมัดตานี้ ขอบวกก่อนแหละให้เข็มขัด
ครับหมดยกที่ห้าครับ รอการชูมืออย่างเดียวครับ กรรมการหยิบใบคะแนนนะครับ
เดินรวบรวม
น้ำเงินครับรอชูมือครับ
เอาเลยครับนาบิลนักมวยไทยครับ กลับมาแจ้งเกิดได้สำเร็จครับจากการเอาชนะคะแนนสมิงเดช อนุวัฒน์
นาบิลวีนัมมวยไทยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูหลังเกมกันครับ